น้อยๆนี่ได้อยากได้หยัง มานั่งดีๆเว้าดีๆอยากได้หยัง ฮะ อยากได้หยังเว้ามาดู
ได้น้ำหวาน
อยากได้น้ำหวาน น้ำหวานแบบไหน
น้ำหวานเขาเฮ็ดเป็นถุง
น้ำหวานเขาเฮ็ดเป็นถุง แบบไหนน้ำหวานเขาเฮ็ดเป็นถุง เป๊ปซี่น้ำโค้กแบบนี้บ่ แบบไหนน้ำหวานนี่เป็นถุงน้ำปั้นหั่นบ่
อันนี้เจ้าบอก
น้ำ เขาต้มต้ม
เอ้ามันบ่มี
เข้าใจ
มันบ่มีนะหาทั่วเลย ของหวานเหรอ เป็นของหวานเป็นน้ำหวานเลยเอาน้ำเขียวนี่มาให้ครับ มะเขือ กับผักนี่ไม่เท่า เด้อ อันนี้ซีนนี่ เอามาให้ ซีนงัว อันนี้ น้ำปลาปลาแดกกับ ผงนัว เจ้าซอยห้าเด้อ ค่อยสิกลับมาเบิ่งเจ้าเฮ็ดนี่ อันนี้ยาเมา
เอออย่าเมา
เบิดปีวันนี้ฮะเคี้ยวเนาะ อันนี้มากๆกับภู มากเขียวเหรอเจ้ากินเหรอมากเขียวเหรอ อันนี้ฮะคือที่สุดสั่งมาหลายรอบก็สั่งหลายรอบมึงดูเนี่ย มันมีแบบนี้มันมีแต่แบบนี้ อันนี้ ใส่ผมดูหา มีถุงมากระแลงทางหน้านี่ แม่เท่าอยากได้อย่างก็อยากได้นี่อยากได้ยาเมาเหรอ
อย่าเมา
เจ้าซื้อเท่าใดนี่
โอ้ชื่อนำเข้าผู้ชายอะไรลูกซ้ำนี่
เขามาขาย เท่าใด
10,000 20,000
10,000 ภูเจ้าได้สาภูเจ้ามีเหรอ
ผู้ก็บ่มี
อ๋
บ่มีเงินซื้อ
อเจ้าอยากได้ยาเมากับภูเหรออยากได้อย่างอีกบอกมาเร็วค่อยกลับมาค่อยสิซื้อมาฝาก อยากได้อย่าง
เอาแต่ผู้แต่ยา
ภูกับยาเมาปูนเจ้าได้สามีละ
มีเลยปูนก็มากเลย
อ๋อปี บอกเอิร์ด
มาก
มากพร้อม
มาก
อยากได้หมากน้ำ อ๋อ อยากได้หมากน้ำใช้หมากเจ้า ขี้เสียดได้สาขี้เสียดแก่งคูณเจ้าเด้
คูณได้แล้ว
คูณได้แล้วขี้เสียดเด้
ขี้เสียดบ่มี
ขี้เสียดอยู่นี่มันมีขายเหรอ
มีเนี่ยอยู่ตลาด
อ๋อ ขี้เสียดเจ้าเคี้ยวเหรอขี้เสียดก็ได้
ที่นี่เหรอ
อ๋อกินเบิด น้อยๆนี่ได้อยากได้หยัง มานั่งดีๆเว้าดีๆอยากได้หยัง ฮะ อยากได้หยังเว้ามาดู
ได้น้ำหวาน
อยากได้น้ำหวาน น้ำหวานแบบไหน
น้ำหวานเขาเฮ็ดเป็นถุง
น้ำหวานเขาเฮ็ดเป็นถุง แบบไหนน้ำหวานเขาเฮ็ดเป็นถุง เป๊ปซี่น้ำโค้กแบบนี้บ่ แบบไหนน้ำหวานนี่เป็นถุงน้ำปั้นหั่นบ่
อันนี้เจ้าบอก
น้ำ เขาต้มต้ม
อันนี้เขาว่าหมากอะนี่
อ๋อเจ้าอยากได้หมาก
เออ
อ๋อจำไว้เด้อ
หมากกับยา
หมากกับยา
เออ
กับอันภู
เออกับภูมิ
น้ำหวานเฮ็ดเป็นถุง สีหยัง
มันมีสีเขียวสีขาว
เจ้าอยากกินสีหยัง
ถ้าอยากกินสีเขียว
สีเขียว น้ำหวานเฮ็ดเป็นถุงเพิ่นขายอยู่ไสในพุ่นหรอ
ในตลาด
นี่นะอยู่ตลาด
ในตลาด
เออ
คือบ่เห็น
ตามห้านั่นนะ นี่
มัดห่อไว้หรอ น้ำหวานเฮ็ดเป็นถุงมันเป็นจังไดนอน
เป็นทงในนี่เขามัด
อ๋อเป็นแบบเย็นๆหั่นบ่เป็นแข็งๆหั่นบ่อ๋อเป็นหวานเย็นแม่นหรอ หวานเย็นคือขายอยู่ในนี้หรอแข็งๆหั่นหรอ
เขาขายตัวอ่อน
ฮะ
เขาขายตัวอ่อนเขาต้มมาแล้วก็เอาเข้าตลาด
อ้าวบ่ คือบ่เห็นวะ อาชาเดี๋ยวกลับมาสิไปแวะเบิ่งให้เด้อ ถ้าได้เสียมาฝาก เจ้าเด้เจ้าอยากได้อย่างยอโอ้ปิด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 อันนั้นก่อนนะ เออปิดโม่ไว้เนี่ยอะเจ้าอยากได้เตอเจ้าฮะ ฮะ
มีแล้วเนาะอยากได้
บ่มีแนวอยากได้เหรอ แม่เตอใส่อยากกิน กินได้ฮะ ฮะ
กูกินเลยกูให้กูช่วยมันไหนกินพิษได้รวยก็บ่มีอย่างแต่ไหน
หาเจ้ากับบอกเลยว่าแม่นหยังบ่ผิด ฮะ แม่นหยังบ่ผิด
เออ
โอ้ยข้อยก็บ่ฮู้เลยเนาะข้อยก็บ่อันนั้นมาเฮ้อเลยซั่น ย่านเพิ่นผิด นะไปซะเฮาสิออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่เด้อ เอา
เป็นโคตร
สิกินน้ำหวานว่าติ ทุกคนเดี๋ยวเฮากลับมาใหม่เฮาสิกลับเมื่อก่อน โอเค
เชื่อกระแหล่งนะหมอ
เสื้อหมากกะแลงในตลาดก็มีเหรอ
จักแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งให้ซั่น ทุกคน
เชื่อกระแหล่งจริงนี่ไหน
เออจะเบิ่งให้มันมีติ่งมันมีมากระดิ่งเอียง เพิ่นบอก บางทีเพิ่นส่งน้ำอาบส่งน้ำไว้ ทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ กลับมาหาแม่เฒ่านะครับทุกคน เอามาตามเพื่อนสั่ง นะ เอามาต้อน อ๋อ
อ่า สั่งมันจะเป็นเราอะไร
เนี่ย โอ้ยหนาวหนาวเทไหมเท่า
ฮะ
หนาว
หนาวแหละ
หนาวเนาะ
เออ
หนาวจ้ะ เอาเลยเอามานี่ก่อนอันนี้ฮะ เอามันบ่มี
ขอบใจ
มันบ่มีนะหาทั่วเลย ของหวานเหรอ เป็นของหวานเป็นน้ำหวานเลยเอาน้ำเขียวนี่มาให้เอา โอ้ย
โอ้อืม
อันนี้ ผักจับ มะเขือ กับผักนี่ไม่เท่า
เออเออเออ
เด้อ อันนี้ซีนนี่ นี่ เอามาให้ ซีนงัว อันนี้ น้ำปลาปลาแดกกับ ผงนัว
เออ
เจ้าซอยห้าเด้อ
เออ
ค่อยสิกลับมาเบิ่งเจ้าเฮ็ด แต่บอกเพิ่นอย่าให้เพิ่นเฮ็ดท่าเด้อ ให้เพิ่นซอยไว้ท่ามันอ้ายมาจะให้เพิ่นเฮ็ดเด้อ เข้าใจเอาบอกเพิ่นดู บอกเพิ่น บอกหรือไม่บอกเพิ่นหน่อยไหม
ถอยเด้อ
ใช่ดับเปล่านี่
ซอยไว้บัดยาม อ้ายมาอีกรอบนึงหันจากมาเฮ็ดยังบ่เที่ยง อันนี้ยาเมา
เอออย่าเมาหน่อย
เบิดปีวันนี้ฮะเคี้ยวเนาะ
เออ
อันนี้มากๆกับภู
เออ ขอบใจ
มากเขียวอ๋อเจ้ากินอ๋อมากเขียวอ๋อ อันนี้ฮะคือที่สุดสั่งมาหลายรอบก็สั่งหลายรอบมึงดูเนี่ย มันมีแบบนี้มันมีแต่แบบนี้ อันนี้ ใส่ผมดูหา มีถุงมากระแลงทางหน้านี่เห็นป่ะ
เออขอบใจหลายๆเออ
40ถูกไหนอันนี้ฮะตัวละ 40 นี่ถือว่า บรรลุนี่ครับบรรลุวัตถุประสงค์ เนาะ
เขาไปยินล่ะ
บ่ได้ยินกระยานี่เจ้าซอยไว้ มันนี้ค่อยสิกลับมาค่อยจะมาถ่ายให้ค่อยถ่ายเจ้าจังเอ็ดให้เบิ่งเด้อ มันนี้สิไปผู้ไปเบิ่งอันนั้นก่อนไปผู้ไป งานบักติดก่อน
ต้มมาต้มมา ฮะ
เจ้าเสียตะกิน
ฮะ
เจ้าเสียอย่างกิน เจ้าสิก้อยบ่แม่นหรอ
ตอนแรกเขาสิบอกเราเฮ็ด
เจ้าสิเฮ็ดหยัง เจ้าสิเฮ็ดหยังนี่เจ้าสิเฮ็ดหยังถามเพิ่นดูเพิ่นสิเฮ็ดหยัง
ต้มนี่เลย
ฮะ
ต้มเลยช่อยช่อยเลย
ไม่ชิตะฉบับนะ
ฮะ
ไม่ชิตะฉบับนะ
กระดูก
ไม่ชิตะฉบับนะ
เอากูก็เลยไง
สิก้อย อ๋อฉันค่อยสิกลับมาถ่ายยามเจ้าเฮ็ดแนวกินค่อยอยากเห็นเจ้าเฮ็ดแนวกินว่าเฮ็ดจังไดเด้อเดี๋ยวค่อยสิไปเฮือนอันนั้นก่อนเฮือนนาง พูดก่อน
อ่านปุ๊บ
โอ้เกือบแว่นตาฮะ
บางที่บางที่
แม่นเหรอ
บางที่
เบาทีเหรอผัวเพิ่นเหรอบ่แม่น แล่บ่แม่นเหรอ
เล่
แล่ได้ผัวเพิ่น เอาไปก่อนซะนะทุกคนนี่เอามาฝากคนละเอาน้ำหวานมาฝากน้ำ เดี๋ยวสิไป
ต้ม
อันนั้นกินลาบเฮือน อันนั้น
ต้มซอย
นางพูดก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับโอเค
อันนี้ยาละ
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ
โล ยา